ส่วนมากจะสร้างปวดใหญ่สาราใหญ่ใหญ่เจดีย์ใหญ่อวดกันอย่างนั้นไม่ได้อวดกันเรื่องการภาวนาอันนี้มันอวดกันเรื่องการก่อสร้างอวดว่าข้าพเจ้ามีบารมีอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมเราไปนั่นน่ะนี่ผมจะก่อสร้างนั่นผมจะก่อสร้างนี่อันนั้นก็จะสร้างอันนี้ก็จะสร้างพอเราไปถามเรื่องธรรมะหลบเราแล้วแต่เรื่องการก่อสร้างนี้อันนั้นร้อยล้านอันนี้พันล้านอันนั้นหมื่นล้านดูที่านพูด เราไปวันนั้นเราก็ไปด้วยกันนี่เราก็นั่งด้วยกันนี่ไม่เอ่ยล้อว่าท่านเป็นเราเชื่ออะไรก็ให้ทราบว่าท่านเป็นศิตษใจเพราะเปครูอาจารย์เรานี่ยเดี๋ยวเป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเดี๋ยวก็เด่นดังด้วยพอถามภาวนานท่านหลบแต่ถามเรื่องการก่อสร้างนี่ปุ้ยโดดเด่นนี่ผมจะสร้างกันนะอาจารย์น้อยนะผมจะสร้างนี่น,นะน,น,ผน,นีผมจะสร้างกันนะอืมนี่หลวงเจดีย์ใหญ่นี่โบสถ์ใหญ่นี่ศาลาใหญ่นี่ พระพุทธรูปใหญ่นี่ลวงปู่มั่นใหญ่ๆนี่บาไปพระชาทัด้ว่นอะไรนะ่านมีบารมีทางด้านนั้นแต่หลวงปู่พูดถึงลุงปู่ไงแทบทุกบาททุกสตางเลยปั๊บนุ่นะถามลูกมีมีพระใจไหมจะไปช่วยนี่นะคนถูกทุกขยากแต่ละกรรมลำบากตรงถานเขานี่นะมีอยู่ครับอมีอยู่เหมืนอนส้าเหมืนอนไปนี่ก่อนลูกนะเห็นไหมละ่ะ ความเมตตามันครอบเข้าไปหมดพเพราะหลวงปู่เคยทุกข์เคยยากมาก่อนนี่เห็นไหมละ่ะพอเราพอลืมตาอ,อ้าปากได้อยู่อย่างสบายจจตุปัจัยส่วนนี้สมควรที่จะออกสู่โลกออกสมฐานที่จะเอาอะไรกันหนักันาละ่ะขอทั้งกราบทั้งวหวเหม็นฉันเพีีงยรข้างเดยวก็อิ่มพอแล้วจะขนาดไหนละ่ะไม่ต้องไปตากแดดกําฝนหอ,อยู่ขากินแบบยากลำบาก เหมือนในสมัยตั้งแต่นโน้นที่เราให้ฟังยังเเป็นเด็กเด็กเป็นหนุม่มเ่แต่เดี๋ยวนี้เห็นไหมละ่ะคนจะเลยนเรื่องเลียงนี่เข้ามาคลองหมดแล้วแต่ว่าจิตใจของสัตว์โลกจะเรียนเรื่องเรี้ยงไม่ละ่ะดูพี่นานดูีิยิ่งพระเรล่านี้จะเรียนเรื่องเลี้ยงไหมเงิงนตุ้บัททุตตังค์น่าจะออกสู่โลกออกสู่สงสารเขาที่เขาตกทุกข์ทุก,ทกทต์สุดละคำลำบากหรือที่คนป่วยตีดเตียงอยู่บ้านนั้นเห็นน่าสงสารไหมละ่ะ น่าจะเป็นกำลังง่ายกับครอบครัวโดนรถอะไรชนเห็นไหมละ่ะป่วยตีเตียงก็เป็นภาระของแม่อีอเแต่ภาระของเมียก็มีแต่ส่วนมากไม่ส่วนมากเป็นภาระของแม่ละ่ะเมียเขาก็ไปหาผัวใหม่แม่ก็ต้องนั่งเฝ้าลูกคอยเช็ดน้ําตาลูกลูกก็เดินไม่ได้ต้องอุ้มลูกเข้าห้องน้ําเช็ดตัวให้ลูกในสงสารเมื่อที่เราไปนั่นน่ะน่นจะเข้าไปดูแลกลุ่มนี้ ทำไมจะต้องไปสร้างวัดวาอารามอะไรที่มันหรูหราฟุฟ่มเฟือยสอนคนได้หรือสาลาใหญ่โบใจเจดีใหญ่นั่นสอนคนได้เหรอไม่ได้ไปก้าวไกลเพรม่มกุจันนะนั่นจะสิ่งนจะเอาสิ่งที่ดีๆนี่ที่เป็นเงินเป็น,ปนทองของทางโลกเขานี่ออกกลับคืนไปสู่โลกสู่สงสารเขาสิน,น,นี่เด็กเรียนเก่งเขาก็ไปช่วยที่ถึงการศึกษาเขาเรียนเก่งๆที่ ไม่มีที่พักที่พิอาใจสร้างบ้านให้เขาที่มันก็เงินของพวกเขานี่พวกเราไม่ได้ผลิตเงินเองนี่มีก็ออกไปที่ช่วยลกเชื่อมต่างเขาที่หนุก็ยังไม่เห็นนี่เห็นแต่ไม่พอมาหาเราก็เนี่ยส้องเขียวส้องขาวลงพขาน้อยช่วยหน่อยจะสร้างโบสจะสร้างศาลาสร้างเกดีไม่มีคำวา่าพอเลยกิเลสหาตัณหาอยากไหมล่ะหรืออะไรพิจนาวนะ ก้าวขอมาให้ครูอจารย์ด้วยะว่าวันละว,วัตถุกเกินความจําเป็นหรือไม่สิ่งที่จําเป็นนี่จะทํำยังไงนี่มนุษย์หรืออุบาสกอุบาจิกาคนในประเทศนี่จะเป็นคนดีได้จะเห็นพระเป็นเพราะพระแม่พระ,มพระสมควรกล่าวสมควร,รไหว้้างอันนี้เห็นไหมล่ะข่าวข่าวแต่ละวันลูกก็เห็นนี่ พระมีเมียพระเมาเหล้าพระตบตีญาติโยมเขาพระเล่นไพ่ให้โลภกินยาบ้าพระเสบกามชาลาพัดพระขับรถเล่นจนคนตายอู้ยชาลาพัดพระออกเฟซออกลิงออกลายด่ากันเห็นไหมล่ะถ้าทายกันว่าไปเจอกันจุดนั้นจุดนี้พระออกกลิงออกลาย ดากอุบาสกดากอุบาสิาก,ากาเป็นพระเป็นสมมนาไหมละ่ะนี่แหละความสำรววแห่งการเป็นพระเป็นสมณนฟังได้ไหมละ่ะอีพวกเราที่เป็นคนดีนั่นน่ะแต่อุบาสติกาหรือญาติโยมเขาผิดโอ้ยเราก็ไม่ว่าอันนี้เขาดีนี่เห็นไหมละ่ะร่วมด้วยช่วยกันเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาปกป้องหลักธรรมหลักวินยัย ตำหนิพระที่นอกลู่นอกทางนอกธรรมนอกวินัยเฮ้ยเรายังยกจ่องสรรเสริญเขาอยู่ตลอดทั้งหญิงด้วยทั้งชายด้วยทั้งขบาวตุลาการก็หลายคนอยู่นี่นั่นเราดีใจนะอย่าเข็นความสว่างสวัยความสมกีเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาแต่ว่าพระเรานี่มันยี่งเ,เ,เนนะง,ง่าไหนล่ะความสมรวมแห่งการไปรับไปสัมมนาเนี่ยงี่เง่าไหมล่ะ ถ้าว่าตัวเองดีตัวเองเด่นทําไมจริงไม่ยกกลักพระบินัยขึ้นไปท้าทายอุบาติกาก็าําไมทาไม่มีอุบาตุิกาขรจะใส่บารนี้พวกเราอะนั่นพวกเธอมีฤทธิ์มีเดชมีอนุภาพขนาดนั้นเชลาเหรอนั่นเรื่องของเรื่องมันโอ้ยมันน่าเกลียดนี่พระเล่านี่เดี๋ยวนี้ทําเสียมากที่สุด จะว่าลงให้จะว่าล,งล้งปลวกเข้าข้างโยมก็แล้วแต่ใครจะคิดนะพระเราทําเสียที่สุดในปัจจุบันนี้มีแต่เรเยนซ้ำมทั้งนั้นออกมาน้าจอธรรมะที่เกิดขึ้นด้วยความสมัครคีตามธรรมตามที่ไหนไม่เอาละทายๆนู่นทายกันแล้วท้าทยอุบาสกมิสิกาก็แล้วบางทีเขาไม่ได้พูดอะไรก็แต่งกุขึ้นมาแล้วมันเป็นพระเป็นสมณน,นอยู่หรือไม่ อย่างนลงกูเข้าข้างกูพระด้วยกันนี่ลุงกูต,ต้องเข้าข้างพระท้พระพุทธทรงทรรมทรงวินัยอ,อนน้อมถ่อมตนเปรียบโตเองเหมนพรพกิริวจะทําอะไรขึ้นต้องยกธรรมยกวินัยขึ้นนี่เพื่อความสมคิรเกิดแบบนี้แบบนี้อันนี้มีไหมละ่ะเรายังไม่เห็นฟังข่าวแต่ละวันนี่โว้ยมีแต่เลือดเลือเทือดเทอดทั้งนั้นพระนอนก็มีบิดาบาตยังไม่ ถึงไหนเลยนอนแล้วเมาเหล้าออกกลิงออกลายโชว์ของลับให้อุบาจิกาเขาเห็นสารพัดจิ่จาทำ